จริงๆตัวเราไม่ได้เท่กันขนาดนั้น ตัวเราแบบ โกโก้อะ แบ๊วๆเด๋อๆน่ารัก
อาฟัดเอา เอาโอ้อะไรเนี่ย
เคยจีบกันมาก่อน ไม่ใช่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 ล้อเล่น
เดี๋ยวทำให้หายเครียด เหมือนเดิม <laughs> ไม่ถ้าสมมติเป็นไมค์อย่างนี้จริงผมก็เขินๆนิดนึง
สอง
สวัสดีครับผม Milephakphum ครับ
สวัสดีครับผมอาโปณัฐวินครับ
อ่า ทั้งสองคนนะคะมาจากเรื่อง
KinnPorsche The Series ครับ
KinnPorsche The Series
โอเค
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากรู้จักอโปให้มากขึ้นอยากจะรู้จัก
ครับ ไม่อยากรู้จัก
เลยอยากให้มายเนี่ยแนะนำอโปให้ทุกคนรู้จัก
ที่รักผมด้วยเหรอครับ
จะแนะนำ คนนี้ว่า
หล่อ แต่งตัวเก่ง
ดีๆนะดีๆนะ
มือไม้ถึง
เฮ้ย
<laughs> แล้วก็กวนครับ
ครับ แล้ว
สี่อย่างนี้
ครับแล้วน่ารักไม่รวมอยู่ด้วยเหรอฮะ
เอาลืมว่าอันนั้นอาจจะไม่ค่อยชัดเท่ากวนครับกวนมากกว่าแต่ก็น่ารักน่ารักน่ารักน้องน่ารักครับ
ครับ
พูดดีๆนะพูดดีๆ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 
ของพี่ไมค์เนี่ยคือ ทำไมคุณต้องหายใจถี่ด้วยอ่ะ
ตั้งใจฟังไง
แล้วผมก็ สุขุม <laughs> สุขุมว่ะ สุขุมจริงใจครับผมสุภาพแล้วก็
เราร้อนครับ
อันนั้นคือเป็นเรื่องส่วนตัวที่มีน้อยคนที่จะรู้ อันสุดท้ายคือยิ้มสวยครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
แค่นี้แค่นี้อยากให้ทุกคนรู้จักแค่นี้เหรอ
ครับ อยากให้รู้จักเท่านี้พอ
โอเคทั้งสองคนเคยเจอกันมาก่อนแล้วก่อนมาเล่นเรื่องเนี้ย
เคยเจอกันมาก่อนครับผมเคยจีบกันมาก่อน
ครับ
อ่า
ไม่ใช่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 ล้อเล่น เคยเจอกันเมื่อสมัยเรียนนะ
เมื่อสัก7-8 ปีที่แล้วเคยเจอกัน
ครับ ใช
เรียนอยู่แถว่ผมเรียนช่วงนั้นเรียนผมเรียนที่ธรรมศาสตร์รังสิต
อยู่ ช่วงนั้นโปก็เรียนธรรมศาสตร์เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ได้เจอกันครับ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเหตุผลที่ทักกันเพราะอะไรนะไม่ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยเหมือนจำได้ว่าเฮ้ยพี่คนนี้ชื่อมายแล้วน้องคนนี้ชื่อโปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็วันหนึ่งก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งก็แบบเฮ้ย
อืม
เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบ แล้วก็ได้มาทำงานร่วมกัน
ครับ
ครับแบบใกล้ชิดกันมาก
ก็คือเรื่องนี้เลย
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างพอรู้ว่าเฮ้ยเราต้องมาเล่นคู่กันแล้ว
รู้สึกสบายใจของผมนะ
ก็ คล้ายๆกันเขารู้สึกสบายใจเพราะว่า เนื่องด้วยเคยเจอกันแล้วผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่หล่ออยู่แล้วอันนี้พูดตามตรงแล้วก็
ก็คืออยากเล่นกับคนหล่อ
<coughs> ไม่พอเขาเป็นคนที่หล่อเขาก็จะมี charisma บางอย่างที่ส่งเสริมกับตัวละคร อีกไปอีกอะไรเงี้ยครับแล้วก็นิสัยส่วนตัวโปก็มีความที่ว่า
ครับ
มองคล้ายๆกันว่าเรื่อง ซีรีส์มันต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยบทเองก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ใช่ซึ่ง
ครับ
ก็ตามที่พี่มายบอกคือพอรู้ว่าเล่นกับพี่มายคือมันเป็นความสบายใจเพราะมันต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้ว
ไปไหน
<laughs> ไปเป็นตัวละคร <laughs> ครับผมนั่นแหละ แล้วก็ครับก็คือเหมือนทุกๆการทำงานคือมันก็ง่ายแล้วก็แบบสบายใจหรือแม้แต่แบบบางอย่างบทยากๆอย่างเช่นแบบเวลาจูบหรือเวลาแบบเข้าคู่กันอะไรเงี้ยครับครับครับ
แต่ว่าตอนนั้นที่แบบว่าที่รู้จักกันมาไม่ได้แบบว่ามีมาร่วมงานกันหรือว่าสนิทอะไรกันเลยใช่ไหมคะ
อืม
ไม่
เพิ่งจะมาเรื่องนี้เลย
อันนี้คือเป็นการร่วมงานครั้งแรกคือณตอนนั้นคือเป็นเหมือนแบบพี่น้อง
ใช่ใช่ ทัก
เลยไม่ได้มองในฐานะงานใช่
คือตอนนั้น เจอแล้วก็ทักทายกันแล้วก็อาจจะเคยเห็นที่งานบ้างแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยว
ครับ yeah
hang out อะไรอย่างงี้ด้วยกัน
ใช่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  ครับ
แล้วตอนนี้คือเราแบบว่ารู้จักกันมาแบบสนิทกันอย่างเงี้ยกี่เดือนแล้วนะคะ
ที่เจอกันรอบล่าสุดก็
ครับ
2 เดือนครึ่งเกือบ3 เดือนครับ
จริงๆระยะเวลามันสั้นมาก
ระยะเวลานะ
แต่ด้วยความที่มีกิจกรรมด้วยกันเยอะเวิร์กช็อปทำคอนเทนต์ต่างๆเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อือหือ
เออคือเห็นความน่ารักในตัวเขามากขึ้น
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็สนิทกันมากขึ้น
ชมอีกสิครับ
ด้วย ครับผมคุณ
เอาชมต่อสิ
<laughs> โอเค
คนเขารอฟังอยู่
โอเคนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นก็ตามที่ทุกคนเห็นครับ
<laughs> ครับ ก็ด้วยกิจกรรมที่ต้องทำด้วยกันแล้วก็ความสนใจหลายๆอย่างจริงๆมันคล้ายๆกันก็มีการคุยนอกรอบเรื่องเช่นกางเกงค็อกเทล สถานที่ท่องเที่ยวอะไรบางอย่างหลายอย่างเลยครับ
ดนตรีนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับ
แสดงว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบ
<coughs> ชอบเหมือนกัน
เออชอบเหมือนกัน
ครับ
ครับ
เช่นอะไรบ้างที่แบบเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้สึกแปลกใจหรือว่าอะไรที่แบบเออชอบชอบเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเออ
ผมว่าผมแปลกใจที่เขาชอบแมวเหมือนผม
เนา
ส่วนตัวนะส่วน
อืม
ะทาสแมวทั้งคู่เหรอ
ตัวนะที่ผมรู้สึก
แต่ผมแปลกใจที่เขาอ่ะดันชอบโซน โซนโซนโซน
พระนครเหรอ
โซนพระนครเหมือนกันเพราะว่าคือมันน้อย
ใช่ใช่
พระนคร
คือมันน้อยคนที่จะแบบ
ชอบมาก
ชื่นชมในความงามนะตรงนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ชอบมาก
ใช่ ก็คือเหมือนแบบ ดุ่มๆไปก็แบบอาจจะเจอได้เลยครับ
หมายถึงว่าเราแบบชอบไปแบบ
<laughs>
ถ่ายรูปหรือว่าไปแบบ
คือชอบบรรยากาศ
อ๋อชอบบรรยากาศ
ชอบบรรยากาศชอบไปเสพบรรยากาศขับรถเล่นเปิดกระจกสูดอากาศอะไรเงี้ยแถวแถวแม่น้ำเจ้าพระยาโซนนั้น
ชอบใช่ชอบบรรยากาศ ใช่ ใช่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  และที่สำคัญที่สุดคือ คือผมเนี่ยชอบผมชอบ อ่า
พรุ่งนี้ต่อ
แบบ <laughs> กำลังนึกคำอยู่ว่า ผมชอบความแบบความ fresh ความน่าค้นหาในค็อกเทลแล้วผมไม่คิดว่าเขาอ่ะจะชอบและชอบแบบลึกจริงจังพอๆที่ผมชอบผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะ
อ่า
เออชอบกันแบบยังไงอะทำไมถึงอยู่ถึงมารู้กันได้ว่าคือแบบชอบค็อกเทลคือชอบ
เออ
เออรู้ได้ไง
ผสมชอบทำหรืออะไรยังไงบ้างมันมายังไง
คือตอนก่อนที่จะได้เวิร์กช็อปกันหนักๆอ่ะ <coughs> คือเขาชอบลง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
แล้วผมก็เลยเห็นแล้วผมเห็นวิธีการแบบการตกแต่งแก้วค็อกเทลหรือแก้วที่เขาเลือกใช้ไงผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่าในไอจี
เป็นคนที่น่าสนใจที่แบบเฮ้ยเขาชอบอะไรที่มันแบบ deep deep อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ชอบด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
มันจะมีชื่อเรียกแต่ละอย่างคือแบบว่าแบบ
ครับใช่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 
หลายชื่อมากๆ
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
แปลกๆอะไรพวกเนี้ยเรา
ครับ
ใช่
มีอะไรที่แบบ ชอบไหมแบบเหมือนตอนนั้นมีอะไรนะ Sex on the Beach มีอะไรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อือฮึอือฮึอือฮึ
ครับใช่ใช่ใช่
เออ
อย่างถ้าส่วนตัวผมชอบไคพีเนีย ครับ ก็เป็น
คืออะไรยังไงพี่ไม่รู้จัก
คือมันเป็นเผ็ดเผ็ดหน่อยๆแล้วมันจะมีแบบความเปรี้ยวแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปอย่างเงี้ย
อืม อือฮึอือฮึ
เออคือมันก็จะแบบทั้งหอมเปรี้ยวหวานอยู่ในแล้วอย่างคุณนะฮะ
อือฮึอือฮึอือฮึ ก็ส่วนตัวผมมองว่าค็อกเทลเนี่ยคือมันมีเสน่ห์ตรงเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่ง
ความเผ็ด อย่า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 
อืม
มันเป็นประเภทอาหารที่เป็นงานศิลปะทั้งรูป รสมันมีกลิ่นด้วยเพราะว่าก่อนจะกิน
เสียงไหม
เสียงไม่มี เสียงมีตอนทำแก้วตกแตกจ้ะ <laughs> ก็ผมเลยรู้สึกว่าแก้วที่ชอบที่สุดจะเป็นแก้วที่เราทำ
อ่า
ซะมากกว่าเพราะผมจะ
อืม
เน้นไปในการเอาสปิริตต่างๆมาผสมคลุกเคล้า
แสดงว่าคือเราเคยทำด้วยกันหรือยัง
อย่าง
ยังคือว่าคือว่าจะหลายรอบแล้วแต่ว่ายัง
วัน Friday ต้องมีทำแล้วล่ะเออ
เออ
<laughs>
ว่าจะหลายรอบแล้วแต่ว่าต่างคนต่างว่าไม่ตรงกัน
อ่า
แต่มันก็แบบมันบังเอิญเหมือนกันเนาะที่ว่า
ครับ ใช่มันบังเอิญเหมือน
ใช่ใช่
มันค่อนข้าง
กัน
บังเอิญ
เฉพาะอะที่คนจะมาชอบแบบทำค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่เรื่องที่ผมตกใจที่สุดคือเรื่องกางเกง
อ๋อกางเกง
เออ
คือกางเกงคือผมซื้อกางเกงทหารมา
คือไม่ซักกางเกงเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยแต่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ตกใจและประทับใจเลยคือผมใส่กางเกงอยู่แบบหนึ่งเป็นกางเกงทหารและทีเนี้ย
<laughs> อือหือ
มันเป็นทหารยุคเก่านะแล้วเขาก็ทักมาบอกเฮ้ยโบกางเกงทรงเนี้ยพี่อยากได้มากเลยแล้วหาซื้อที่ไหนแล้วผมแบบเฮ้ยมันมีคนที่สนใจอะไรแบบคล้ายๆด้วย
อือหือ อืมอืมอืม ไม่จริงๆทักไปเพื่อจะกล่อมให้เขาให้ฟรีแต่เขาดันชี้เป้าร้าน
อ่ามีแผนมีแผน
<laughs> หยอกหยอกไม่จริงๆก็สนใจเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยเขาแต่งตัวเก่ง
ครับ ใช่
อ่า
แต่งตัวไม่ใช่แค่เก่งแต่ง
เรียกว่าชอบแต่งตัวดีกว่า
เหมือนมีสไตล์ของตัวเองอะไรอย่าง
ตัวดี ใช่ใช่ครับ
ครับครับใช่แล้วแค่ไม่คิดว่าแบบเฮ้ยคนคือปกติคนใกล้ๆตัวโปเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครแต่งตัวคล้ายกันแต่แบบเฮ้ย
เงี้ยเนาะ
อ๋อ
เขาอะสนใจสิ่งที่เราสนใจก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม
เฮ้ยเอออันนั้นคือเรื่องที่แปลกใจและประทับใจ
คือเราสนใจเพราะว่าเห็นเขาใส่แล้วสนใจหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้ว
จริงๆเป็นสิ่งที่สนใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าด้วยความที่พอมีคนที่เรารู้จัก แล้วก็คุยได้หลายๆเรื่อง
เออ
ก็มาอยู่ใกล้เราก็เลยถามเขาครับ
เออ
โอเค อ่ะทีนี้บทบาทที่เราได้รับอะ
ครับ
เรามองว่าคือแบบมันเหมือนหรือต่างกับตัวเราในเรื่องอะไรบ้าง จริงๆเหมือนแบบพอดู teaser แล้วอะแล้วมาเจอไมค์วันเนี้ยรู้สึกว่ามันต่างกัน
อืม
มากเออผมรู้สึกไม่รู้นะเออ
อืม ครับ
บอกว่าไง
อ่า
โปว่า มันมีทั้งต่างและไม่ต่างอ่ะคือด้วยโดยพื้นฐานจริงๆเขาเป็นคนน่ารักนะถ้าเกิดว่าแบบถ้าเกิดได้รู้จักจริงๆอ่ะซึ่งในตัวละครมันมีมุมนั้น
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเออมันก็น่าสนใจดีแล้วในมุมที่เขาจริงจังเขาก็มีอะไรเงี้ย ส่วนโปคุณเห็นเป็นไง
<clears throat> ก็กวนตีนเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> น่ารักจริงๆจริงๆลักษณะที่คล้ายๆกันชัดมากก็คือเรื่องของความกวน
อืม
ความกวนโอยอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ ใช่มีความมุ่งมั่นสูงมากเหมือนกัน ที่เหมือนกันมากระหว่างพอชกับอโปครับส่วนถ้ามองในมุมของตัวเองก็คือ จริงๆแล้วผมว่าแต่ละตัวละครอาจจะมีความกลมใน trailer แค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งแต่จริงๆถ้าดูภาพเต็มมันก็คงมี
อืม
หลายๆมุมอะไรเงี้ยอาจจะมีหลายๆมุมที่เหมือนและไม่เหมือน
แต่มันดูแบบว่ามันดูเท่มากเลยเนอะใน teaser แบบเกือบ
ครับ
อือฮึ
10 นาที
ครับ
อ่า
เออตอนเราถ่ายนี่เราแบบทำยังไงบ้าง
เรียกว่าหลอกคนดู
อ่าคือไม่มีเอาจริงๆคือไม่มีเลยที่ใน teaser
จริงๆตัวเราไม่ได้เท่กันขนาดนั้น ตัวเราแบบ โกโก้อะ
อืม
แบ๊วๆเด๋อๆครับ
จริงเหรอ โอเค
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบเดี๋ยวต้องดูในซีรีส์อธิบายยากนิดนึงผมว่า
ครับ
พวกนี้ขายเก่งนะให้เราติดตาม
<laughs> พูดจริงๆพูดจริง
จริงๆเราเห็นแบบบูแล้วเนาะใน teaser แต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่เห็นนะคือแบบความหวานความมุ้งมิ้งซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าในเรื่องจริงเราจะได้ดูหรือเปล่าก็เลยอยากให้
ๆครับ อือหือ อือหือ อือหือ
ทำให้ดูวันนี้หน่อย
อือ
เออเอาแบบให้แบบว่าอโปอ้อนไมค์หน่อยแล้วเดี๋ยวให้ไมค์อ้อนอโป
หือ อือหือ
อโปหรือพอช
เอาอโปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพอสเดี๋ยวเราไปรอดูในซีรีส์
อือหือ อือหือ
คือถ้าเป็นอโปเนี่ยอโปชอบแมวดังนั้นคือเวลาเล่นกับคนรักหรือว่าเล่นกับคนสนิทโปจะเล่นคล้ายๆแมวแบบเหมือนแบบ
คือไงคือไปโดดจากตึกลงมาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไกลไปไกลไปคือใช่คือจริงๆก็จะประมาณนี้นะครับก็จะแบบ เงี้ยวเงี้ยวแบบ
อีกนิดนึงดิ
แบบ
เอา
เงี้ยวเงี้ยว
ขนลุกว่ะขนลุก
ใช่ใช่แบบ
ขนลุก
ใช่ครับครับจะชอบเรียกแมวแบบเงี้ยวเงี้ยว
แง่แง่
ประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่ะตาเราแล้ว
จริงๆจริงๆผม ถ้าเป็นไมค์จริงๆจะถนัด ไม่ได้ขายของนะ
เหมือน อโปหน้าแดงว่ะ
ผมจะถนัดอ้อนเวลาอยู่กัน2 ต่อ 2อันนี้หลายคนอาจจะเขิน
ไม่มีพวกเราอึดอัด
ๆสมมติว่าทะเลาะกันเราจะอ้อนอโป
เออมีซักกว่ากัน
ก็ ดีกันนะครับเดี๋ยว ทำให้หายเครียด เหมือนเดิม <laughs> ไม่ถ้าสมมติเป็นไมค์อย่างนี้จริงผมก็เขินๆนะ
เออ
เออ ชั่วโมงละ250ติปได้ <laughs> นวดนวด
ดีดีชอบชอบชอบ
หยอกหยอกหยอกเขิน ครับ
ถามว่า สิ่งที่เราชอบในการเป็นคินและการเป็นพอชในเรื่องนี้คืออะไร
อืมอืมอืม อืมอืม
ความเป็นพอชคือความที่ รับภาระที่สุดในชีวิตเลยคือการที่ต้องดูแลใครสักคน
อืม
แล้วโปรู้สึกว่าเออคือมันน่าสนใจอ่ะการที่เราได้ดูแลใครสักคนอย่างเต็มที่ที่แบบเป็นภาระเดียวเลยอะคือการดูแลน้องดังนั้นคือมันเลยทำให้เราไปเจอใครที่จะต้องดูแลอีกอย่างเช่นคินหรืออะไรเงี้ยเออครับ
อืม
ครับ
ผมว่าความกดดันที่ผมมองเห็นในตัวละคร
ครับ
ผมเข้าใจคำถามถูกเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
ก็ <laughs> ผมมองว่าตัวคินเนี่ยสิ่งที่เขาน่าจะหนักใจที่สุดคือการที่ต้อง เขามีความ จำเป็นต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็นำพาสิ่งต่างๆที่มีและต้องมีในอนาคตต่อไป คือผมว่าความทะเยอทะยานนี้เนี่ยมันเกิดจากความรักมันเป็นสิ่งที่ตัวคินน่าจะลึกๆแล้ว เต็มที่แหละแต่ว่าก็มีความลำบากใจตรงนั้นอยู่ครับครับ
ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เราชอบในตัว
ใช่ใช่ใช่
โอเค ทีนี้อยากแบบ ขอวีรกรรมแสบๆของเรา
อืม ครับ
แต่ละคนที่แบบไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน
<laughs> เดี๋ยวทำอะไรตะกี้
บอกรักบอกรัก
เดี๋ยว ตกใจ
บอกรัก
ผมตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยอ่ะต่อ
อ้าวคัด ครับผม
ขอวีรกรรมเด็ดๆที่แบบยังไม่เคยแสบๆละกันที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนแต่สามารถเล่าได้สักคนละ
พฤติกรรมแสบๆที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเฮ้ยคุณก่อนเลย
ของระหว่างกันหรือว่าของ
ไม่ของแต่ละคน
ของตัวเรา
โอ้
แสดงว่าเยอะ
ของโปเนี่ยของโปก่อนแล้วของโปคือการที่ตอนนั้นเล่นกับเพื่อนตอนนั้นอยู่มหาลัยแล้วอยู่หอแถวแถวธรรมศาสตร์นั่นแหละแล้วทีเนี้ยมันเหมือนเพื่อนมันล็อกห้องแล้วมันแกล้งแล้วโปก็แบบบ้าๆบอๆโปก็กระโดดตึกสองชั้นกระโดดลงมา เท่านั้นแหละ
จริงเหรอแล้วเป็นไงบ้างอะ
<laughs> จริงกระโดดมา ก็ไม่เป็นไรก็กระโดดลงมาแล้วก็แบบนั่งปึ้มแล้วก็วิ่งต่อ อันนี้คือมหาลัยแล้วนะ
โอ้เหมือนแมวเลยอยากเห็นตัวอย่างไหมครับอยากเห็นตัวอย่างไหมครับ
ไม่ได้กระดูกกระดูกไม่ได้ละ ครับ
ก็ของผมที่ไม่เคยบอกใครก็ มีเรื่องหนึ่งคือตอนเด็กๆผมอยากเล่นกีตาร์มากอยากเล่นกีตาร์แล้วก็อยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้า
อืม
ก็เลย ก็เป็นเด็กก็ไปซื้อกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็ทุกอาทิตย์มันจะมีที่แอบไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับแอบกีตาร์หย่อนเข้าข้างหลังบ้านแล้วก็คือแอบ
ก็คือขอที่บ้านไม่ขอที่
อ๋อ
คือที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องดนตรีเท่าไหร่
บ้าน
ทุกวันนี้เขาทุบกีตาร์ทิ้งกันนะ
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆ <laughs> อะไรทำนองนั้นนะครับไม่ได้บอก
ก็แสบ อ่ะโอเคใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะ
ครับ
ถ้าวาเลนไทน์เนี่ยได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
ชวนกันไปดูหนัง
ครับ
อือหืออือหือ
อ่า จะชวนดูหนังเรื่องอะไร ไม่ต้องบอกเหมือนกันนะเอาที่แบบตัวเองอยากชวนดูหนัง
อืมอืม
ของโปคือ before sunrise before sunset before midnight
โอ้นี่คืออยู่ด้วยกันแบบว่าข้ามวันข้ามคืนเอาดูแล้วนี่
เอ้า ดูแล้วอ่ะ ผมดูแล้ว
เหลือนี่อีกเหลือนี่อีกเหลือนี่อีก
<laughs> หยอกครับ
อ่า
เฮ้ยหนังโรแมนติกมาก
ใช่ใช่ใช่
หนังโรแมนติกมาก
มันเหมือนคนคนหนึ่งที่เคยเจอกันมาแล้วแล้วกลับมาเจอกันใหม่
อือหือ อือหืออือหืออือหือ
เออ
อือหือ ผมจะชวนเขาดูเรื่อง Castaway ครับผมรู้สึกว่า
Castaway
Castaway เป็นเรื่องที่ อยากให้ คนทั่วไปได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วการรอคอยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่าเพิ่งละทิ้งการรอคอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันก็ไม่ใช่หนังโรแมนติกเนาะ
ครับ
มันมีความผมว่า bad romantic อยู่ในนั้นอยู่แบบขัดในใจเพราะสุดท้ายตอนจบมันทำให้เรารู้สึกว่าโห ถ้าแค่รอทุกอย่างจะไม่เป็นอย่างนี้ครับจะร้องไห้เลยคุณ
ครับ
อ่ะโอเคแล้วเราอยากรู้ถึงความแบบว่าสองคนเนี้ยรู้ใจกันมากแค่ไหน
ครับ อือฮึ
อ่า
รู้ใจกันมากแค่ไหน
ให้ตอบให้ตอบพร้อมกัน
password อีเมลพี่ <laughs> หยอกหยอก
ไม่ไม่ไม่
รหัส ATM เลยไหม เออ
ครับ
ให้ตอบพร้อมกัน
อือฮึ
นะเดี๋ยวพอพี่พูดแล้ว
อ่าฮะ
ว่า
ก็ให้ตอบพร้อมกันหนึ่งสองสามแล้วตอบดูซิว่าจะเลือกอะไร
ครับ อ่ะ
ครับ
โอเคอันแรกนะคะ โหดูลุ้นมาก
<laughs>
Good boy หรือ Bad boy หนึ่งสองสาม
Bad boy
Bad boy
ให้พร้อมกันนะ
อ่าโอเค
เซ็กซี่หรือขี้เล่นหนึ่งสองสาม
เซ็กซี่
เซ็กซี่
ไม่ให้ฉันนับเลย ขี้เก๊กหรือขี้อ้อน
ขี้เก๊ก
เอ้ยลังเลขอโทษ
มีคนโกง
ขอโทษขอโทษขอโทษลังเลไปหน่อย
น่ารักหรือหน้าฟัด
นาฟัดเอา
น่ารัก
เอา เอาโอ้อะไรเนี่ย เอาใหม่
กีฬาหรือปาร์ตี้
ปาร์ตี้
กีฬา อะไรวะ
แมนยูหรือลิเวอร์พูล
แมนยู
แมนยู เอ้ยอยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้
ฟุตบอลหรือกีตาร์
กีตาร์
กีตาร์
กาแฟหรือนมสด
กาแฟ
กาแฟ
คินหรือพอส
กิน
แต่พูดพอแล้วเออแล้วนะ
เออตอบให้สุดท้ายข้อ
ไม่รู้ไง
เมื่อกี้มันออกมาจากแบบ gut feeling
ข้อสุดท้ายไม่ให้ขี้โกง ถูกไป5 ข้อ
อ๋อสูตรไปห้า
จาก
ครับ
ข้อ
กี่ข้อ10ข้อ
อ๋อ
ครับ
โอเค้
เอ ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครั้งหน้านะเราจะมาวัดกันใหม่ว่าเดี๋ยวตอนใกล้ๆซีรีส์ on เราจะขอคิวน้องมาอีกที
โอเคยินดีครับขอบคุณมาก
โอเคครับผม
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนมากๆ
มา
ขอบคุณมากๆ
เลยนะคะ
ขอบคุณคร
เลยครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ